ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดติดตามกันด้วยนะครับ
หลังจากเราลุยฝนนะครับ เสร็จแล้วก็ มาดูซิว่า sunroof เรารั่วไหมก็คือ เช็คตรงรอบๆนะครับ ว่ามี รั่วซึมมากน้อยแค่ไหน อย่างเงี้ย ก็ มีบ้างเห็นไหมฮะ อยู่ข้างใน อาจจะโฟกัสยากหน่อย ก็ถือว่าหยดๆนะ ไม่ได้เยอะอะไร แล้วก็ดูรอบๆเนี่ยแหละ ก็เป็นการตรวจสอบว่า มันมีรั่วมากน้อยแค่ไหน เนี่ยครับ นิดๆอย่างเงี้ย นะครับ ดูไปให้รอบ นะครับ ว่ามีไหม ถ้านิดหน่อยก็ถือว่าปกติ นะไม่ใช่ไหลโจ๊กๆหรือว่าไม่ใช่แบบเยอะ แล้วเดี๋ยวตอนแห้งแล้วเนี่ยหรือเรามีโอกาสเราก็จะเปิดทะลุดูอีกทีว่ามันมีคราบน้ำเยอะไหม นะครับ ข้างหลังนี้อาจจะไม่เห็นอะไร หลักๆก็จะเป็นขอบข้างหน้า พอเราเช็คขอบเสร็จแล้วเนี่ยครับ เราก็มาลองเปิดดู นะครับว่า เป็นยังไง มีรอยรั่วไหม มีน้ำ เยอะไหม นี่ฮะ ถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยแสดงว่ามี แต่ว่ามันเปิดมันเข้าตอนที่เราเพิ่งจะเปิดนะ ครับ ก็ประมาณนี้